สวัสดีค่ะ ก็พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ก็เป็นวันศุกร์ สิบสาม นะคะ ก็มาดูซิว่าตลาดวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพเมื่อวานนี้นะคะ จะเห็นว่าราคาปิดเนี่ยนะคะ ตามกราฟ หกสิบ นาทีที่เอามาให้ดูเนี่ย ปิดอยู่ตรงเส้นแนวต้านนะคะ ตามกรอบ downtrend line พอดีนะคะ ขณะที่เครื่องมือเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในระดับสูงแล้ว แต่ก็ถือว่ามีโอกาสพอจะลุ้นเดินหน้าได้อีกนะคะ โดยแนวต้านเนี่ยเรายังให้ไว้ที่บริเวณที่เป็นจุดที่เหมือนกับเป็น ตรงช่วงที่เป็นแนวต้านค่อนข้างหนาแน่นของแท่งเทียนนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งห้าห้าศูนย์ กับ หนึ่งห้าหกสาม จุดตามลำดับนะคะ ยังใช้ตรงนี้อยู่ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ผ่านนะคะ หรือว่าเลือกที่จะถอยกลับลงมาตามกรอบ downtrend เดิม downtrend เดิมนะคะ ที่เป็นอยู่เนี่ยให้รอดูจังหวะก่อนนะคะ ที่แนวรับ ซึ่งยกขึ้นมานะคะ เป็น หนึ่งห้าสามห้า กับ หนึ่งห้าสองห้า จุดนะคะ ยืนได้เนี่ยก็ยังพอลุ้นทางขึ้นนะคะ แต่ว่าต่ำกว่านี้เนี่ยคิดว่าถอยมาดูสถานการณ์ก่อนอีกทีดีกว่า Stock View นะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นตัว ML นะคะ ML เนี่ยจะเห็นว่าขยับจุดต่ำสุดของวันขึ้นมาได้นะคะ ทำให้แท่งเทียนเนี่ยกลับมาเป็น bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับแรงซื้อที่หนาแน่นนะคะ วอลุ่มเมื่อวานก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เริ่มไหลกลับเข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็น่าลุ้นรอบนี้นะคะ ก็คือการทดสอบแนวต้าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันเป็นอย่างน้อยนะคะ ที่ สามบาทสี่สิบ ผ่านได้ก็มีอีกช่วงหนึ่งที่ สามบาทหกสิบ นะคะ รับที่ สาม บาท แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทเก้าสิบสี่ ถัดมาเป็น SF นะคะ SF เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อวานเดินหน้าด้วยแรงซื้อหนาแน่นนะคะ มีสัญญาณพร้อมเลยจาก อาร์ เอส ไอ กับ Refine Stochastic นะคะ โดยเฉพาะตัว Stochastic เนี่ยที่เริ่มเดินหน้าออกมาจากเขต Oversold ได้อย่างสวยงามนะคะ ก็มีโอกาสลุ้นขึ้นต่อ รับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ ต้าน เจ็ดบาทห้าสิบห้า ถึง เจ็ดบาทหกสิบห้า แล้วก็ cut loss ที่ หกบาทเก้าสิบห้า ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว SEAFCO นะคะ SEAFCO นี่จะเห็นการทรงตัวมาตลอดสัปดาห์นะคะ จริงๆก็ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะคะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ ราคาเริ่มเดินหน้าอย่างชัดเจนนะคะ ด้วยสัญญาณซื้อหนุนนะคะ จากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ ทั้งตัวของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Stochastic นะคะ ก็คาดว่าการพักตัวรอบนี้เนี่ยจะจบไปแล้วนะคะ เตรียมลุ้นทางขึ้นต่อไปได้ SEAFCO จะมีแนวรับอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะคะ แนวต้านแรก สิบสองจุดห้า ผ่านไปผ่านไปก็คือ สิบสองจุดเก้า แล้วก็ cut loss ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ค่ะ วันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ